ครับผมตอนนี้กำลังจะเดินข้ามโป๊ะเรือนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายทำตรงนี้นะครับผมคิดว่าคงจะไม่ค่อยมีคนมาถ่ายทำตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นเมืองปิด นักท่องเที่ยวเข้ามาลำบากนะฮะตอนนี้ดูท้ายเรือนะครับผม ดูเรือนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นรถสินค้านะครับผมแล้วก็จะมีผู้โดยสารเข้ามาเรื่อยๆนะ ผู้โดยสารเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้เรือก็กำลังจะออกจากท่านะครับผม ดูนะครับผม ดูฝั่งน้ำเรียกว่าแม่น้ำหลอยนะฮะ ตอนนี้จะข้ามไปยัง12 ปันนานะครับผม เป็นโป๊ะที่ใช้ข้าม รับผู้โดยสารข้ามไปยังฝั่งโน้นฮะ บรรยากาศน่าดูนะครับผม ตอนโน้นที่เห็นเป็นสะพานนะฮะ เรือก็มาถึงบนฝั่ง ดู บรรยากาศวิวไปรอบๆนะครับผม ตอนนี้เรือก็กำลังเข้าเทียบท่านะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งไปฝั่งโน้นนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ก็กำลังข้ามไป ครับผมมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็นเขตแดนระหว่าง เมืองยูกับเมือง12 ปันนานะฮะ ครับผมดูเขาเอานะฮะ ก็เรียกว่ารถบรรทุกนะฮะบรรทุกโป๊ะหรือว่าเรือต่างนะข้ามแม่น้ำหลวยนะครับผม ซึ่งกั้นระหว่างเขตแดนนะประมาณชายแดนพม่ากับของจีนนะครับผม ก็ <coughs> ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยนะครับผมอย่างที่ผมเคยนำถ่ายทำนำเสนอไปนะครับผมวันนี้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาต่างเรือข้ามโป๊ะตรงนี้เป็นที่ท่าข้ามนะครับผม ท่าข้ามนะฮะ เมื่อเช้าก็ข้ามครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ข้ามไปเที่ยวฝั่งโน้นแล้วก็ตอนนี้ก็จะกลับนะครับผม ดูนะครับผมต้องมารอ ช้ามากๆนะครับผม เพราะว่า เรือ จะต่างเรียกว่าบรรทุกได้ รถแค่หนึ่งลำนะฮะแต่ว่ารถบรรทุกนี่มีเป็นยาวเหยียดนะฮะ40-50 คันนะฮะต้องใช้เวลาเกือบ หลายชั่วโมงกว่าจะข้ามได้นะครับผม ตอนนี้โป๊ะหรือว่า เรือที่บรรทุกรถก็ กำลังจะถึงเทียบท่านะครับผม <coughs> ครับผมเดี๋ยวเราดู ที่เขาจะรถออก รถบรรทุกส่วนมากนี่ก็จะเป็นบรรทุกกล้วยนะครับผมกล้วยนะฮะ ครับผมดูนะครับผม เขาจะรถบรรทุกที่บรรทุกกล้วยนะครับผม กล้วยที่เขาปลูก ขึ้นฝั่งนะครับผม เรือก็ไหวโคลงเคลงนะฮะ นี่คือกล้วยนะครับผม ส่วนหนึ่งก็จะนำไปยังเมืองจีนนะฮะ ครับผมวันนี้พามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับผม สถานที่ตรงนี้ฮะน้อย เรียกว่าเป็นสถานที่ที่เรียกว่านักท่องเที่ยวคงจะไม่ค่อย ไม่มีโอกาสได้เข้ามานะครับผม ถ้าไม่รู้จักจริงๆถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับผมนี่ที่นี่คือตลาดเจียงแยงนะฮะตลาดเจียงแยง ใกล้ๆกับฝั่งแม่น้ำหลวยนะฮะแล้วก็ติดกับ เมืองยูพม่านะฮะ ไปตรงนี้อีกนิดหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่า จะเป็น ชายแดน12 ปันนานะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณชายแดนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินนะฮะดูตลาดเขาเป็นตลาดเล็กๆนะมีอะไรมั่งจะมีร้านข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ร้านข้าวซอยก๋วยเตี๋ยว เขาขายอะไรยังไงตลาดเล็กๆเงียบๆฮะเป็นทางผ่าน นี่ก็ เป็น ผลไม้นะ มีร้านข้าวซอย ร้านข้าวซอย ดูร้านค้าทั่วไปนะครับผม ร้านค้าทั่วไปเขาขายอะไรกันบ้างนะฮะ ก็จะมีสินค้า หอมแดงแปลกนะครับผม เดี๋ยวนะหอมแบบนี้ผมไม่ค่อยจะได้เห็นนะหอมแดงนะฮะสีแดงคล้ำๆนะครับผม เป็นหอมแดงนะฮะเป็นหอมหัวใหญ่ เราเห็นแต่สีชมพู คงมาจากเมืองจีนนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นประเภทร้านค้าทั่วไป เดี๋ยวเดินดูนะฮะ ร้านค้าเล็กๆเงียบๆไม่ค่อยมีคนผลไม้ ก็คงจะมาจากเมืองจีน แล้วก็ร้านค้าขายพวกเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆก็คล้ายๆ ร้านค้าบ้านเรานะครับผม คล้ายๆร้านค้าบ้านเรา ตรงนี้เป็นชายแดนระหว่างพม่ากับจีนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะอันนี้ คงจะเป็นประเภทยำของจีนที่เขานิยมรับประทานกันเคยเห็นที่12 ปันนา ดูที่ตลาดสดดีกว่า ว่ามีอะไรมั่ง จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะฮะ ตลาดสดเงียบๆนะครับผม พริกใหญ่มากๆพริกเมืองจีนนะฮะ แล้วก็ผักอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผักยังเนี่ยผักของซุนยา
嗯，好是。
โอ้อย่าใจบ้านเนาะ
那你是的么太？
สิจะมันใช่
别个。
เปลี่ยนอยู่ อันนี้โถยัง
我错。
ฮะ
我错错。
อ๋อ เป็นถั่วนะครับผม เขามาถามที่ผมนะว่ามาดูที่กล้องเห็ด อ๋อโอเคเดี๋ยวใจเย็นฮะ
你来了，好点。
โอเคดูผักก่อน มาดูขายเนื้อหมูอ่ะ ครับผมดูขายเนื้อนะครับผม เนื้อ
多了，不能。
เปิดเอาละ หันนี่
完了是比，
เนื้อยังกุกจินก็เฮ้อ
我们技能是红，
หกอ๋อ
这个完嘞，
เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายอ่ะ
是木的，
จินหมูอันนี้จินชัง
我们这个。
จินไก่ ควายแห้งอ่ะ <laughs> เนื้อควายแห้งนะครับผม อ๋ออันนี้เขาขายก็เหมือนบ้านเรานะฮะมีรูดมีเลือดอะไรนะฮะ นี่นะแล้วก็มาซื้อ ขายแตง แตงเหมือนบ้านเรานะครับผม แม่ค้านะขายแตง ก็เหมือนตลาดชุมชนบ้านเราเดี๋ยวดูกัน แตงโซนะ แตงนี่กลับไปมา อ๋อ ครับผมขายแตงแล้วก็มียอดฟักทองนะฮะ ก็เหมือนตลาดบ้านเรา เดี๋ยวดูแปลกๆข้าวควบ ตัวนี้เป็นข้าวควบนะครับผม มีลำไย จะสีลำไย อันนี้ห่อยังนี่ห่อยังนี่ ห่อถั่วเน่าอะอ๋อถั่วเน่าถั่วเน่าเจอละ ถั่วเน่านี่อาหารยอดนิยมของชาวไตนะฮะไตลื้อไตขุนไตใหญ่ไตยอง ของไตยองถั่วเน่าไตยองอะไตยองกับ มีไรอะถั่วเน่าเพื่ออันนี้ห่อต้องนี่เนาะครับผมถั่วเน่าถั่วเน่านะอาหารยอดนิยม ข้าวโคบ แล้วก็อันนั้นข้าวต่อ เหมือนกัน แตงโซนะ อ๋อ งามเลยเนาะ กัดไม่เป็นไร เดี๋ยวแอวกัน ครับผมพักขี้หูด ขายสัง ไม่เท่า ขายน้ำแก้วน้อย ผักกาดมันเราผักกาดโซนกันอันนี้เฮ็ดโซนนะ โซนนะเฮ็ดเอาว่า เอางามจังเนาะผักกาดปลูกสดๆนะครับผมผักกาด ตรงนี้เป็นตลาดเล็กๆนะขายผักกาด เดี๋ยวดูพริกขายอันตรงนี้ โดยรวมนะฮะจะเป็น เจอผักอีกอย่างหนึ่ง ลูกโตมากๆนะฮะแปลกๆ ไม่รู้ว่าผักอะไรนะฮะคล้ายๆว่าจะเป็นกระหล่ำปมหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูต่อ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเล็กๆนะครับผมตลาดชายแดนเล็กๆตลาดที่อาจจะเรียกว่าตลาดชนเผ่าก็ได้เจออีกละหอมใหญ่นะครับผม หอมใหญ่ เป็นหอมหัวใหญ่แต่สีแดงคล้ำนะครับผมไม่ค่อยจะได้เห็นไม่เคยได้เห็นนะฮะ ตรงนี้ เป็นหอมใหญ่นะแล้วก็ขายผลไม้ ขายผลไม้นะครับ ดูเขาขายของแล้วก็จะมีร้านค้าเล็กๆนะ ไม่มีอะไรมาก ขายมีด ขายผักกาดเหมือนนะเหมือนบ้านเรา ไม้เกี้ยก็มี ขายถั่ว อ๋อ อันนี้ห้องพักนะนี่พักเสียงไหน
อันเนี้ย ผักหมาม
พักหมามา อ๋อ เอาอันนี้เป็นกระดอยแล้วนี่
โอ้ย
อ๋อ ปลูกเอาวะนี่ออกสวนเนี่ย
มาออกกลางหน้า
ออกกันแล้ววะ อ๋อห้องพักหมาม ครับผมผักอันนี้แปลกหน่อย ครับผมนี่คือตลาดชุมชนนะฮะตลาดชายแดนเล็กๆนะครับผมหาดูได้ยากนะฮะตรงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแน่นอน เดี๋ยวจะพาดูที่อื่นต่อนะครับผม น้ำเต้า เนาะ หอมน้ำเต้าเนาะ
อืมหนองเต่า
น้ำเต้าน้อย ก็กี่งมเนี่ย
เออปักกิ่งโอ
มันเดียวกันนะ ครับผมนี่คือตลาดชุมชนเล็กๆเดี๋ยวพาดูที่อื่นต่อนะพามาเดินดูข้างนอกนะ ร้านค้าก็เดี๋ยวดูร้านค้าก่อน ตะกี้ฝั่งโน้น ลองมาเดินฝั่งนี้นะครับผมร้านค้ามีอะไรมั่ง ขายกระป๋องขายพวกใส่น้ำนะครับผม เครื่องพ่นยาฉีดยา ร้านค้าชายแดนระหว่างพม่ากับจีนนะครับผม ขายผลไม้ เม็ดผักก็มี อันนี้เป็นกระป๋องนะฮะ ไปร้านค้าเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปดูถนนตามถนนเขานิดนึง ตรงนี้ ตะกี้เป็นสะพานเรียกว่าเป็นท่าเรือที่ใช้ข้ามนะครับผมสะพานเขาไม่ให้ข้ามทางโป๊ะใช้เรือข้าม ดูสภาพถนนนั้น ครับผมดูต่อนะตรงนี้เป็นสภาพถนนนะอาจจะมีร้านขายโทรศัพท์จะเป็นของจีนนะครับผมตรงนี้ใช้สัญญาณของจีนหมด ใช้สัญญาณของจีนหมดนะฮะ แล้วก็ ดูสภาพถนนของเขา ตรงนี้ก็จะเป็นที่จะไป ยังเมืองลง12ปันนาเส้นทางเส้นนี้นะครับผม ถ้าจะไป12ปันนาเมืองยอง12ปันนาก็ต้องมาผ่านถนนเส้นนี้นะฮะ ดูรถของเขา เดี๋ยวดูต่อนะครับ ตัวโน้นเป็นขายข้าวซอยข้าวฟืนเดี๋ยวลองไปดูต่อ ข้าวฟืน ครับผมนี่คือรถต่างกล้วยเลยนะครับผม ต่างกล้วย ต่างสินค้าอะไรต่างๆนะฮะที่เขามาปลูก ที่ทาง ฝั่งพม่าแล้วก็นำไปขายทางเมืองจีนนะฮะ ดูราคาของเขา ครับผมเมืองเจียงแยงที่ตะกี้พาไปเที่ยวตลาดตอนนี้มาดูนี่ก็ยังเดินมาเที่ยวเรื่อยๆนะครับผมมาดูที่วัดเขานะครับผมวัดเจียงแยงนะฮะ นี่ก็วัดในรูปแบบที่สวยงามนะครับผม ตรงนี้อยู่ระหว่างเขตแดน พม่าแล้วก็จีนนะครับผมวัดเรียกว่าวัดเจียงแยงตรงนี้เรียกว่าเมืองเจียงแยงนะครับผม เมื่อเช้าก็ไปถ่ายที่ตลาดมานะตอนนี้ดู บริเวณนะครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นย่านชุมชนนะครับผม กลางเมืองนะฮะเมืองเจียงแยง ถ้าตรงข้ามฝั่งไปนี้ก็จะเป็นเมืองยูนะฮะ ข้ามแม่น้ำหลวย เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆนะครับผม ครับผมพามานะฮะตรงนี้เรียกว่าวัดเจียงแยงนะครับผม ก็ ตะกี้พาไปเที่ยวตลาดตอนนี้เรามาชมศิลปะนะครับผมเรียกว่า วิหารหรือว่าวัดนะฮะรูปแบบของ น่าจะเป็นไทยลื้อนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผม วัด เจียงแยงนะฮะตรงนี้ก็มัน อาจจะอยู่ติดกับชายแดนนะครับผม ชายแดนนะ ดูครับผม ดูด้านนอกนะฮะ ตรงโน้นดูบริเวณรอบๆก็จะเป็นชุมชนนะครับผมตรงโน้นก็เป็นตลาด ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีต้นโพนะครับผมต้นโพ เดี๋ยวถ่ายดูรอบๆนะครับผม สวยงามนะครับผมวัดนี้ โอ้รูปแบบสวยงามมากๆเลย ครับผม เดี๋ยวดูที่อื่นต่อนะครับผมนะตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่ง ที่วัดเจียงแยงที่มีพระธาตุนะครับผม พระธาตุตรงนี้ก็ลักษณะคล้ายๆศิลปะของ ชาวไทยลื้อนะครับผม สวยงามไม่ใหญ่โตเท่าไหร่แต่ พระธาตุนี่จะมีอยู่ 5 พระธาตุนะครับผม แล้วก็ รูปแบบศิลปะนี่ออกเชิงของ ชาวไทยลื้อนะครับผม สวยงามมากๆนะฮะตรงนี้นะฮะ ครับดูต่อนะครับผมดูแบบใกล้ๆนะฮะ ศิลปะการก่อสร้างนะครับผมวัดเจียงแยง ศิลปะนี้สวยงามนะครับผมรูปแบบสวยงามมากๆนะ ลวดลายศิลปะนะครับผม ที่เขาสร้าง สวยงามนะครับผมวัดนี้ อลังการ รายละเอียดดีนะฮะ เงียบสงบด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวจะพาดูที่อื่นต่อนะครับผม ครับเดี๋ยวอาจจะขึ้น โป๊ะตัวนี้ไปนะครับผม เขาบอกว่ายังไม่ออกนะรอ เดี๋ยวถ่ายทำต่อนะครับ ครับผมจะถ่ายทำตอนนี้ก็ นั่งเรือข้ามฟากนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กลับนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆนะหาดูได้ยากนะฮะตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ เรียกว่าเมืองยูนะฮะแม่น้ำนี่เรียกว่าแม่น้ำหลวยนะครับผม ตอนนี้นั่งอยู่บนเรือ บนโป๊ะเรือนะครับผมตอนโน้นก็เรือก็ ต่างเรียกว่าบรรทุกนะครับผมบรรทุก รถ ต่างๆนะครับผม ทั้งรถสินค้ารถโดยสารนะฮะเพราะว่าสะพานเขาปิดนะครับผม สะพานตรงโน้นเขาปิดนะครับผม สะพานเขาปิดก็เขาให้ข้ามเฉพาะเรือนะครับผม ก็จะมีทั้งเรือ หลากหลายนะครับผมรถบรรทุกมั่งรถต่างสินค้ามั่งต่างๆนะครับผม ครับผม ก็ตอนนี้ก็รถกำลังรอข้ามนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายที่อื่นให้ดูนะฮะ